คือทำไมเราไม่คิดหา option อื่นนะครับราคาถ้ามันทำหรูหราแบบใต้ดินแบบนี้ไม่ได้ไม่แน่ใจท่านเคยไปคุยกับพื้นที่ค่ายทหารที่ติดกับสภาที่ใช้เก็บรถถังใช้เก็บปืนใหญ่เอาออกไปนอกเมืองไหมครับจริงๆมาเก็บตรงนี้ก็ไม่รู้จะออกรบกับใครยังไงนะออกมาก็ติดอยู่หน้าสภาค่ายทหารจะได้มีที่กว้างขึ้นแล้วก็ให้ผลประโยชน์เขาก็ได้นะครับเป็นที่ธนารักษ์ราชพัสดุผมไม่ให้ผู้เชี่ยวชาญตีราคาที่สร้างบนดินนี่ถูกกว่าเยอะเลยประหยัดได้ประมาณ 3-5 แสนบาทต่อพื้นที่จอดต่อคันเอาเป็นกลางสมมติ600,000ต่อคันก็ได้ทำ 2,000 คัน 1,200 ล้านเองครับท่านเซฟได้ 3,000 กว่าล้าน เปิดให้เขาแชร์ใช้กับคนที่มาใช้รถไฟฟ้าสายสีม่วงก็ได้มีประโยชน์ แต่สภากลับเลือกทางเลือกที่แพงที่สุด ประโยชน์น้อยที่สุด ยังไม่พูดถึงว่ามันมีของแถมอีกใต้ที่จอดรถมีอะไรอีกนะครับอ่ะแต่ก็ยังโชคดีครับ ถึงแม้จะมีการประกาศผู้ชนะการออกแบบไปแล้วแต่ก็มีความไม่ชอบมาพากลคือมีคนมาคัดค้านเร่งรัดผิดปกติอาคารใต้ดิน 4,000 กว่าล้านเปิดให้ยื่น10 วันแบบนี้ใครจะทำทันครับ แบบนี้ก็คือมีบริษัทที่เขารู้วงในอยู่แล้วครับร้องเรียนคนคือคู่แข่งมาร้องกันเองหยุดกระบวนการสอบสวน ท่านทราบไหมครับ AGCC อ่ะเดี๋ยวหลุดปากไปละพูดกลุ่มกิจการแต่มันก็อยู่ในเอกสารนะกลุ่มกิจการร่วมค้าที่ชนะการประกวดเนี่ยเคยมีประวัติผลงานที่ไหนบ้าง ผมก็ไปหาครับมี2บริษัท Gateway Architect กับ CWD ซึ่งรับงานแล้วมีปัญหาอยู่2ครั้ง ยังโดนยกเลิกสัญญาเพราะส่งมอบงานไม่เสร็จ ส่งมอบงานล่าช้า เดี๋ยวรอเปิดเดี๋ยวรอแถลงข่าวต่ออีกนัดหนึ่งนะครับเผื่อเขาจะมาฟ้องกลับผมนะครับอ่ะต่อ จะเห็นได้ว่าการพยายามใช้เงินด้วยการโอนงบอื่นมาแบบนี้มันไม่ถูกต้องครับ แล้วก็ยังคนทำก็ยังย่ามใจนะครับลุยต่อสุดซอย ย้าย แหมพูดนี่ก็ผิดสคริปต์นิดนึง คือเนี่ยย้ายออกแบบปรับปรุงห้องตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะ ที่อยู่เนี่ยเมื่อกี้ผมก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ ผมเข้าใจแต่ท่านอาจจะรู้สึกไม่ชอบมันหรืออะไรเนี่ยแต่ผมก็ถามเพื่อนสมาชิกนะว่าไอ้ชั้นหนึ่งเนี่ยมันติดขัดตรงไหนมันทำให้ผม หรือท่านรัฐมนตรีต่าง มาชี้แจงแล้วมันอึดอัดตรงไหนครับไอ้ข้างล่างเนี่ยชั้นหนึ่งก็ยังใช้ได้ดีแต่นี่โอนก่อสร้างเรียบร้อยแล้วพร้อมกรกฎาเปิดใช้ผมไปถามเขาบอกว่าปรับก็ยกมาจากข้างล่างอะแหละไอ้พวกประลำไม้อะไรต่างๆแล้วก็มาปรับพื้นมาเดินสายใหม่ของข้างล่างก็ หมดไป10 กว่าล้านไม่รวมค่าออกแบบค่าตรวจอะไรต่างๆ